เอาไงจะขึ้นแบบ original เป็นงูหรือว่าจะขึ้นธรรมดาเอางูด้วย
เอางูนะ
เอางูนะเดินขึ้นงูด้วยนะครับอันนี้เราจะพาขึ้นเที่ยว อันนี้เป็นคลาสสิกที่สุดแล้ววัดหนองหอยต้องมาวัดนี้นะครับเนี่ยนะ
หนองหอย หนองหอยเยอะ
วัดหนองหอยนะครับ พบกับ
เราก็มาเที่ยววัดหนองหอยกันนะครับ
งูแปดหัวหรือเปล่าวะเนี่ย
ที่เราก็ไปแวะร้านกาแฟบ้านสวนเรียบร้อยแล้ว
อ่าคลิปนี้นี่ยิ่งใหญ่และยาวนานมาก
บริหารร่างกายในการเดินขึ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหัว เป็นงูเก้าหัวนะ
ไอ้ด่านนี้คุณคุณนะพี่
โอ้โห
เราทำเสือ เราทำเสือยิ่งกว่านี้นะ
อ่ะโชว์เปรี้ยวโชว์เปรี้ยวโชว์เปรี้ยว โอ้ย โอ้ย
เร็วเร็วของคนนั้นน่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ค่อยๆเดินนะเรามาท่องเที่ยว
รีบเร็ว
ไหนบอกบอกว่ามีคนมาเรื่อยๆไง สูงนะครับสำหรับวันนี้เดินขึ้นเขา หนองหอย โอ้ยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินวนก่อน
คนไหนพี่ปัก
ฝั่งนี้จริงๆจะเอาไม้ตีด้วยไหมเอาบรรยากาศไหมเพื่ออยากได้แบบป้องแป้งป้องแป้ง
ไปปะตีให้หน่อยเลย
ถ้าตีครบก็เหมือนว่าขอพรก็สมหวังอะไรประมาณนี้
ขอก่อน
โอ้ยเหนื่อยจริง พอตอนนี้เขาก็จะมีระฆังนะครับ รอบๆก็เหมือนว่าวนซ้ายไป รอบหนึ่งฟึบ ก็กลับมา โอ้ยเหนื่อย จะตียังเหนื่อยเลย นะครับก็เหมือนจะเป็นลักษณะทำให้ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาทำบุญได้เดินเที่ยวรอบวัดนะ โอ้ เด็กๆก็ตีอย่างสนุกสนาน หนึ่งเลยเริ่ม ไปเรื่อยๆเราให้น้องแน็กนะครับเป็นเด็กที่มาเที่ยวแล้วก็ส่วนเจ้าบ้านก็คงไม่ตีเหมือนเดิม ก็โอเค โอ้ตาย อรหังสัมมาสัมพุทโธ มันเป็นบทสวดเลยวะ สวดไปเรื่อยๆชักชักชักเพลีย เยอะมากครับก็จะเป็น สำหรับใครที่มาเที่ยวนะครับก็สามารถที่จะ ตีระฆังไปได้เรื่อยๆไหวไหม ยังจะจบไหมเนี่ยวันนี้ โอเคนะก็ไหลยาวๆไปนะสำหรับคนที่ชอบมาท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้จะมี พระพุทธรูปสีทองนะฮะอันนี้น่าจะเป็น พระสังฆจายนะครับผม อ่าใครปาลงตรงสะดือท่านก็เหมือนกับโชคดีอะไรกันไป นักท่องเที่ยวก็มา ฝึกที่จะ เฟี้ยงหินกันฮะก็เป็นเหมือนแบบว่า ทำบุญด้วยนะฮะ ข้างหลังก็เป็นอ่า เจ้าแม่กวนอิมนะครับ อืม ไปดูด้านในนะแต่ว่า อาจจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมอะไรเยอะแยะ อ่าเพื่อนมาดูแล้วข้างในก็เป็นอ่า เป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เขาสำหรับขาย เครื่องแบบทำอ่า พระพุทธรูปอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้งงเข้ามางงครับผม อันนี้คืออะไร โอ้ขอสถานที่ด้วยห้ามเด็กวิ่งเล่นทำเสียงดังนะครับ อันนี้นะครับเป็นจุดบูชาพระแม่ธรณีแล้วก็ ครับ อันนี้เหมือนแบบว่า ก็เอามือไปจับรูปประคำแล้วก็ขอพรอะไรเงี้ย มือขอพรจาก เจ้าแม่กวนอิมอะไรประมาณนี้แต่คนก็แบบว่าศรัทธามากนะ เดี๋ยวเราลองทะลุเดินไปฝั่งโน้นเนาะ ใครที่สามารถที่จะจับรูปประคำก็เหมือนขอพรจาก เจ้าแม่กวนอิมได้นะ อ่านี่คือด้านหน้านะครับจะพาไปดูจุดชมวิวนะฮะ ส่วนข้างนอกนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าคนเขาก็มาทำบุญนะบางทีมาแก้บนตรงด้านนอกนะครับ นี่ก็มีทำบุญเทียนนะครับสำหรับเพื่อนที่ จะจุดทำบุญภายในนะฮะเขาก็มีมาวางไว้ตรงนี้นะ โอเค เห็นไหมเวลาเขาซื้อจุดที่ อ่าเป็นเจ้าเทียน บัวเทียนเนี่ยจะมาลอยน้ำแบบนี้ มีหมุนเลยนะมีปล่อยน้ำ คนเยอะมาก ถ้าเป็นวันเสาร์น่าจะเยอะกว่านี้ เอาไว้ไล่ไล่อะไรนะไล่ลิง
อันนี้เป็นตัวอะไร เข้ฮะ
อุ้ย
<laughs>
เชิญค่ะ
หัวโคกเหรอพี่
เปล่า เอาไว้ไล่ลิงได้
ไว้ลิงลิงลิงกลัว
ลิงกลัวจระเข้
ลิงตัวเอ้ยลิงตัวจระเข้
ใช่
ตุ๊กตาด้วยนะ
ใช่มันกลัวจริง นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาเดินไป แม่วันนี้คลิปกันยาวๆนะผมเป็นลองช็อตกันไปเลยทีเดียวเชียว
ลองสัตว์
อ่าเป็นไงตรงนี้เป็นไง
โอ้ตรงนี้แบบ พี่โลมาลอง
ก็เวลาเขาจัดอาจจะมีแบบกิจกรรมทำสมาธิอะไรประมาณนี้นี่เดินมาทางซ้ายนี่ไง
วิวสวย
เดี๋ยวมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาดูนี่แล้วรู้ว่าใหญ่มาก ใหญ่ขนาดไหนดูนะครับ ว้าว แหม
ใหญ่มาก
ไม่รู้ว่ากล้องจะเก็บคุณภาพ ภาพได้แค่ไหนนะ
อืม
เป็นพุทธรูปองค์ใหญ่นะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะ
ดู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 นี่
อ่ามีลิงมีลิงนะครับเพื่อมาขโมยรองเท้าเรา
เราเจอเพื่อนแล้ว
เออ
ไม่ใช่
วิวขาวมากครับผม
ดูดูเขาเดินดู ดูเขาดูเขาเดินนะครับอืม
<laughs> ชิลชิลแล้วคนก็นั่งข้างล่าง
ซูมออกมาให้ดูนะฮะ ดูดิ
โหกล้องเองดีนะเองซูมได้ด้วย
ซูมได้พี่ซูมไกลด้วย
<laughs> นี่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  อันนี้คือนี่นี่ไอ้แน็กแน็กเอาไว้จัดการลิงใช่ไหมลิงก็ลื้อไส้แตกหมด
อันนี้คือจระเข้ที่เขาเอาไว้จับการลิงฮะโดนโดนลิงหรือท้องมาเรียบร้อยไปข้างเขารู้แล้ว
เออลิง ตกลงลิงมันกลัวไหมเนี่ย
ลิงกลัว
ให้ไปดูวิวฝั่งนู้นมา
ลิงกลัวที่จะไม่มีเล่น
อ่าตรงนี้ก็ วิวสวยวิวสวยลองลิงอึใส่หัว หลอกได้จริงหลอกได้จริง ลิงมันจะกลัว งั้นมันมันลื้อของทำบุญ อ้าว ลิงมาแล้ว
ดูวิวนะครับ
ดูวิวฝั่งนี้
คล้ายๆวัดถ้ำเสือ
นี่เป็นวิวด้านข้างวัดนะ เห็นตรงนู้นไหม ที่เป็นเขาที่เป็นชะโงกแท่งๆตัดๆตรงนั้นอะ
ทำไมพี่
อันนั้นคืออ่าที่เป็นมังอะไรวะ ค้างคาว
ทำค้างคาว
ค้างค้างคาวร้อยล้านหนึ่งใน
อ๋อผมเคยไปดูผมเคยไปดูตอนเด็กๆพ่อพาไป
หนึ่งในอะไรนะ
ประมาณห้าหกโมงมันจะบินออกมาแบบเยอะมาก
ใช่ใช่บินแล้วเป็นเกลียวสวยมากนะครับมองแต่มันไกลนะถ้าขับไปจริงก็ไกลอยู่
เองเคยไปดูปะ
อันนี้ก็เป็นเขาอีกอันหนึ่ง
เราจะไปดูที่นั่นกันดีพี่เย็นนี้
ได้อยู่ถึงปะล่ะ
ผมอยู่ถึงอยู่แล้ว
อ่าอยู่ถึงสบาย
ไปดูไหมสวย ข้างๆมาเป็นร้านอ่ะ
ช่วงนี้มีเหรอ
มีทุกวันแหละ
ทุกวันมีทุกวัน
มีทุกวัน
ตรงนี้อันนี้เป็นวัดอันนี้เป็นเขาที่สามนะ
ตรงนู้นจะ
จะไม่ค่อยอัปเกรด
เป็น ทำค้างคาว
เห็นเห็นตรงที่เป็นหินมันโผล่ๆตรงนั้นไหม ตรงนั้นคือมีรอยสลักของจปรอยู่ของรัชกาลที่ห้า
ตรงไหนนะพี่
เห็นที่เป็นที่เป็นศาลาสองอันอะ
อ๋อ
ตรงนั้นจะมีทางขึ้นไปดูเป็นรอยสลักศิลาจารึกอะอะไรสักอย่างเนี่ยที่เขาเขียนจปรครับใช่ใช่ใช่
สีส้มมาพี่ เห็นอยู่กล้องผมซูมถึง
เห็นตัวสอนเลยปะ
ไม่ไม่จะเห็นสีส้ม
เออประมาณนั้นแหละครับนะ ตรงนี้ก็ เป็นจุดที่แบบว่าคนเขาก็มานั่งพักผ่อนนะฮะ ลมเย็นมาก โอ้ยตรงนี้ไม่ลมเย็นชิบเป่งเลย
ตกกระเด็นเลย
อะไรนะ
เห็นอะไรเหรอ
เห็นอะไรสวยๆงามๆแล้วเมื่อกี้
ของสวยงาม
อันนี้ซ้ายซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเราก็จะเห็นวิวของเขาบอกว่าเป็นภูเขาที่มีศิลาไม่ใช่ศิลาดิเป็นรอยจารึกของจปรนะครับ อ่าอยู่ตรงช่องที่เป็นพื้นที่สีส้มๆนะฮะ แล้วส่วนพื้นที่ด้านขวานะครับฝั่งนี้ ก็จะเห็น พระองค์ใหญ่นะไม่รู้ว่า กล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะอุ๊ยอุ้ยจุ๊บ <laughs> ตกไปนี่ฮะ นะมีพระองค์ใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราน่าจะไปเขานู้นด้วยนะฮะก็จะเห็น จะเป็นพระ นะครับองค์ ใหญ่ มากนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวปิดคลิปสำหรับเที่ยวเขา เขาที่หนึ่งนะครับ เขาเจ้าแม่กวนอิมนะของวัดหนองหอยนะครับมาก็เอาให้ครบไปเลย เที่ยวแล้วเหมือนมาก็มาให้สุด นะ ต้องรีบไปเรื่อยๆ โอเค บายบาย เข้านี้ก็ได้มั้ง โอ้สวยสวยมาก
พองเลยอ่ะ ก็ถอดเท้าขึ้น
ใส่รองเท้าขึ้นมันร้อน
มาวันนี้เริ่มมีคนมา โดนโดนดึงนะครับชุดรั้ง
เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อย
เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนก่อนก็ได้มั้งแล้วเดี๋ยวค่อยลงมาดู
ที่เรามาที่ไหนนะ
เป็นเขาที่สองนะเป็น
ชื่อข้างบนขึ้นได้
ครับเดินขึ้นบนเดี๋ยวเราค่อยลงมาข้างล่างดีกว่าข้างล่างก็เป็นลักษณะ
ร้อน
พระพุทธรูปไปเยอะอะไรเงี้ย
ขึ้นอีกแล้วนะฮะ
ดูดิ
ขึ้นอีกแล้วไป
ขึ้นแบบโคตรชันอะ ไป บรรยากาศการขึ้นที่แท้จริง โคตรชัน ชันมาก เราขึ้นมาไม่เท่าไหร่ร้อน ขึ้นมาร้อนต่อ
พี่ซันต้องไปเจอแบบถ้ำเสือ
โอ้ อ่า
พี่สั่งได้เคยไปแล้วเหรอมั้ง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เมืองการใช่ไหม
ใช่ครับ
มาถ้ำเสือแล้วพี่ก็เดินขึ้นบนเจดีย์ ขี้แตกเลย โอ้ ยืนไม่ได้ รอ
ไปเรามีเวลาแค่หนึ่งนาทีในการเดินสำรวจข้างบน
โอ้เราก็เห็นวิวอันนี้อันนี้อันนี้วิววิววิวจะโอเคกว่า
หนึ่งนาทีนี่คือเวลาในการสำรวจเพราะว่ามันร้อน <laughs> ไม่มีอะไร
อ่ะวนขวาวนขวา นี่คือพระยุไล
โอ้แสบตามากเลย
เห็นลูกตาสีดำไหม
ไม่เห็นพี่ต้องเอาโดรนบิน
ลูกตาดวงตาสีดำอ่ะ
เขาอยู่ไลนะครับ
นั่นแหละองค์ยิ่งใหญ่มาก โอ้ยเหนื่อย โอ้ย
เป็นทริปที่หลายทริปแล้วก็ได้ประหยัดงบแล้วก็ได้
ยิงยาวยิงยาว ตอนนี้นะครับเที่ยงก็อาจจะ ถ่ายยากสักนิดนึงโอ้ยร้อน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  ตอนนี้พวกเรากำลังเดินอยู่บน เตาย่างหมูกระทะนะครับ นี่คือเวรกรรมที่เราทำกันไว้ ใช่ครับเขางูครับ ข้างหน้าก็คือเขางูนะเฮ้ยมันไม่ร้อนแล้วตรงนั้นนี่ไงมันล่ม ก็
ราชบุรีนะครับราชบุรีก็มีเขานะท่านผู้ชม
เขาวันนูนขึ้นมาเลย
ไม่ต้องไปไกลนะถ้าอยากมาดูเขา ดูเราแทนก็ได้
นั่นนะ นั่นอะไรของเขา เล่นอะไร
ยังมองหน้าอย่างนั้นดิไป
อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งไปจะจบแล้ว
ขอเล่นอะไร
เราก็ได้ไง
สำหรับใครนะครับไม่เคยมามารีบดูเร็ว คือถ้ามาแนะนำว่าให้มาช่วง ที่ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> มันร้อน โอ้ กระต่าย มาโรงนี่เป็นอะไรพญานาคซะงั้น ชิลมากครับ
เฮ้ยตัวเองมองนี่ด้วย อยู่ใต้อยู่ใต้
อะไรวะ แมวเหรอ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้มีแมวแมว และกำลังแกล้งแมวนะ โอเค
เขาปากแมว
เอาสาวกแมว
ทาสแมว
ทาสแมว
พลาด นกตั้งนั่นน่ะ นกเขาอะ เจ้า
นะ อันนี้ก็จะเห็นวิวเขาเดิมที่เราไปเที่ยวเมื่อกี้ เดินไม่ได้ร้อนจัด อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูว่ามี พระข้างในนะฮะนี่ผมก็ไม่เคยถ่ายคลิปนะที่นี่ ยังไม่เคยมาถ่ายเหมือนกัน
ไปแต่ที่ไกลๆเรามาใกล้ๆบ้าง
ส่วนมากที่นี่จะเป็นสไตล์แบบจีน
จีนจีนจีน ครัวจีนจะลงที่นี่แหละ
เอาละ พระท่านบอกว่าให้เอาเอารองเท้าไปด้วย รู้ยังแม่ว่าทำไมผมรู้เขาผม
เออใช่พระบอกเอารองเท้าไปด้วย นะในนี้ก็เป็นเขา จุด ไหว้พระนะก็จะเป็นลักษณะเทพเจ้าแบบจีนๆนะ มีเขียนฝาผนัง แบบจีนเลยนะครับ เราได้ยินเพลงประกอบจีนนะ รวมถึงฟังเสียงมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะฮะก็ให้อารมณ์จิตสงบ
ครับ
แล้วเราจะพบกับทางสว่าง ร้องเพลงจีนไป
ผมรู้สึกได้รับพรมากเลยนะจ๊ะ
นะฮะตอนนี้นะฮะ หลังจากเมื่อกี้เราร้อนเนี่ยลงมาเย็น
จิตสงบแล้วเนาะ
สงบแล้ว
เมื่อกี้จิตวุ่นวาย
โอ้ยืนยืน
เป็นการฝึกจิตอย่างหนึ่ง
ยืนไม่ไหวไม่ได้เลย
ข้างบนนี้แบบแย่นะฮะ
นี่นาจานาจาใช่ไหม ครับผมไว้ก่อนนะครับ อ่า ก็มีบทเพลงจีนนะฮะมาขับขานกันไป ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝากนะฮะเป็นเครื่องแบบว่า เครื่องรางของขลังอะไรว่าไป กระจิก
ยังหาย
กระจิก กระจิกกระจิกกระจิก สวัสดีครับสวัสดีครับนี่น้องแมวก็กวักไป นะครับเอาเงินมาเงินเข้ามานะ <laughs> โอเคนะครับวันนี้สอง สองเขาแล้วนะครับหน้ามันแผลบมากตอนนี้แดดร้อนเปรี้ยง
อยากอยากไปเล่นน้ำแล้วพี่
ๆมีน้ำด้วยเลยเล่นน้ำที่ไหนดีวะ
ราชบุรีมีน้ำ
โอเคครับเดี๋ยวขอ ปิดคลิปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับผม นี่คุณแน็กกำลังแอบซูมสาวนะครับอันนี้เป็นโรคจิตอารมณ์ซ่อนในอารมณ์ลึกๆนะครับ
ไม่หรอกพี่
บางนกแขวก อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากโดนน้ำฝนเกาะกินหัวใจ แล้วก็ให้เปลี่ยนนะฮะก็เป็นชุดแม่นาง นะครับก็จะเป็นชุด ไทยนะครับส่วนตัวองค์แม่นางค่อนข้างจะน่ากลัวสักนิดนึงนะขออนุญาตถ่ายนะครับผม อ่าองค์แบบก็จะอยู่ด้านด้านใน